ก็ต้อง ถามพี่ผู้จัดนะคะว่าเขาให้ใครร้องไปได้ยัง ถ้าเขาเบื่อเสียงเนสเขาก็อาจจะให้คนอื่นร้องให้คนอื่นร้องบ้างก็ได้
โอ้โหอ้อนขนาดนี้นะคะฝากผ่านไทยบันเทิงของเรามาเลยค่ะว่าได้คนร้องเพลงประกอบละครรู้จักพี่ยาใจไหมหรือยังนะคะสำหรับนักร้องนักแสดงสาวเนส นิศาชลค่ะว่าก็โดดมาร่วมงานกับไทย PBS ทุกครั้งเนี่ยเราจะได้ยินเสียงเพราะๆจากเธอคนนี้ในละครที่ได้ร่วมงานเกือบทุกเรื่องค่ะ อย่างก่อนหน้านี้ได้ยินเสียงนุ่มๆหวานๆนะคะจากสาวเนสร้องเพลงประกอบในเรื่องนางฟ้าไร้นามค่ะเรื่องนั้นเจ้าตัวบอกโอ้โหทุ่มเทสุดฝีมือมากๆทั้งร้องทั้งแสดงนะคะและอีกสิ่งที่เจ้าตัวบอกว่าทุ่มเทหนักมากก็คือไปหั่นผมสั้นเลยทีมงานเบื้องหลังเขาจะได้ทำผมนะคะตาม character คุณหมอเพียรได้ง่ายขึ้นค่ะ เรื่องนี้มารับบทเป็นพี่ยาใจนะคะสาวเนสบอกว่าคนดูก็คงจะอยากได้ยินเสียงพี่ยาใจร้องเพลงประกอบด้วยแน่นอนนะคะเจ้าตัวฝากบอกมาให้พิจารณากันด้วยค่ะ
ไปขอให้หน่อย <coughs> ตอนนี้นะคะก็ยังร้องเพลงได้อยู่แล้วก็พร้อมที่จะร้องเพลงประกอบละครเรื่อง รู้จักพี่ยาใจไหมเป็นไง เลิศ ต้องซื้อแล้วนะ
นี่แหละค่ะฝากเสียงร้องนะแต่งเองด้วยละมั้งตอนนี้นะคะร้องเพลงเพราะน่าฟังนะคะก็ไม่เสียชื่อแชมป์ค่ะรองชนะเลิศอันดับ 3 ของเวที True Academy Fantasia Season 9 เพราะจริงๆแล้วสาวเนสก็ก้าวสู่วงการบันเทิงจากการประกวดร้องเพลงเนี่ยแหละค่ะแต่ก็มีเพลงของตัวเองจริงๆไม่กี่เพลงไม่กี่ซิงเกิลนะคะอย่างผลงานทิ้งท้ายก็มีเพลงไม่รักก็จบไม่คบก็จากเมื่อ 8 ปีก่อนนั้นเลยค่ะ
ให้แก่ตัวข้าพเจ้า
ส่วนใหญ่ที่แฟนๆได้ฟังเสียงจากสาวเนสตอนนี้นะคะ
คบก็แค่จากหากคบแล้วลำบากฉันก็อยากให้เธอไป ไม่อยากรักเพราะเจ็บไม่อยากเก็บเธอไว้
นี่แหละค่ะก็เป็นผลงานที่ทิ้งท้ายไว้ในฐานะนักร้องเดี่ยวนะคะส่วนใหญ่แฟนๆได้ฟังเสียงของเธอนะคะก็เป็นเพลงประกอบละครเธอร้องมาแล้วถึง3เรื่อง2เรื่องเป็นละครจากไทย PBS ค่ะคือเรื่องปลายจวักและนางฟ้าไร้นามนะคะถามว่าถ้ามีโอกาสออกซิงเกิลเดี่ยวของตัวเองจะมีให้ได้ฟังกันไหมเจ้าตัวบอกว่าการผลิตงานเพลงไม่ง่ายเลยนะคะต้องมีผู้สนับสนุนด้วยและตอนนี้ขอเน้นมาทางงานแสดงกับธุรกิจส่วนตัวก่อนหากมีโอกาสจังหวะที่ดีนะคะก็อาจจะได้เห็นผลงานใหม่ที่ไม่ใช่เพลงประกอบละครค่ะ
ว่าเคยมีเธออยู่เคยมีนางฟ้าผู้ไร้นาม